นะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาเก็บดอกเก๊กฮวย ตากแดด ไปตากแดดน้องฟิวไม่ไม่ไม่อันนี้มันดอกตูมเนี่ยเราต้องเด็ดดอกอย่างนี้นะคะ
อันนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่
อันไหน
นี่เด็ดดอกนี้ ดอกที่มันบานแล้วนี่ เอาไปตากแดด
อันเล็กสุดเหรอ
ใช่ ไม่ใช่อันเล็กสุดลูก อันที่บานๆเนี่ยเป็นสีเหลืองเนี่ย เนี่ยเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็ข้างล่างเป็นสีเขียว
อ่ะ น้องฟิวป่ะ ไปเก็บอีต้นนู้นดีกว่า ต้นที่มันเยอะๆอะ ต้นนี้มันเพิ่งเริ่มบาน
ตรงนี้
น้องฟิวเหยียบดอกไม้แล้วลูก
อ๋อ
นี่เห็นไหม
อันต้นนี้ใช่ไหม
ใช่
มันบาน
หอมมาก มันหอมมากเลย หอมไหม
หอม
หอมไหมครับ
หอมครับชื่นใจมาก
ชื่นใจมากเลยเหรอ
ใช่หอมมากมาก
อืม
แล้วพอชอบ ตอนเช้า
ดูลุงสิ
เรา จะมาเด็ดอีก เพราะ
เหรอ
หนูชอบ ชอบ
อืม ไป ลุงซิ ดูลุงซิ ลุงมาทำอะไร
แต่ ซื้อวางไว้
อืม เต็มเลย
ใช่
เด็ดดอกเก๊กฮวยไปต้มน้ำ
ตอนเช้าแม่หนู
เด็ดดอกเก๊กฮวยไปต้มน้ำกินกันนะครับ อ่ะ ฟิลเด็ด เด็ดให้หมดเลยนะ หมดไหม
ไม่
ฮะ
หมดค่ะแม่
หมดนะ
หมดครับ
โอเค เด็ดให้หมดเลย
ใกล้เยอะแล้วอย่า อย่าเอาที่ต้นเป็นสีน้ำตาลเพราะหนูไม่ชอบสีน้ำตาลแต่หนูชอบสีเหลือง กับสีฟ้า ยังไง ชุบ
เดี๋ยวเราจะเอาดอกเก๊กฮวยไปล้างน้ำ แล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง
แม่หนูว่าพอแล้วละเยอะ เยอะมากที่สุดแล้ว
เด็ดให้หมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวหนูจะไปหาดูตามนูนมั่ง แม่หนูจะเก็บฝั่งนี้มั่ง เพราะอยากฝั่งนี้มันสาย
ไหน ได้เยอะไหม ได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ดอกเก๊กฮวยมาแล้วนะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลย หอมด้วยค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อมจะเอาไปล้างน้ำแล้วก็ตากแดดให้แห้งเนาะ แล้วก็เก็บไว้ทำน้ำดอกเก๊กฮวยทานกันในบ้านนะคะ กิจกรรมของอ้อมวันนี้ก็คือนี่ เก็บเมล็ด ดอก คอสมอส อืม เก็บเมล็ดดอกคอสมอสค่ะ เอาไว้ปลูก รุ่นต่อไปเนาะ แล้วก็ หอม หอมแบ่ง หอมแบ่ง อันนี้ปลูกไว้ทำพันธุ์นะคะ คือปลูกแล้วก็ปล่อยให้มันแก่ ไม่ได้เก็บกิน ก็มีตัดใบไปกินบ้างอะไรเงี้ย ใบใหม่มันก็งอกขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็หัวมันก็ปล่อยให้แก่เลย แล้วก็เดี๋ยวมันจะเอาไปทำการปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป watercress ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปปักชำ watercress กันด้วย ค่ะ เดี๋ยวเอา วันนี้จะเอาดอกเก๊กฮวยไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปตากแดดก่อน เดี๋ยวเรามาต้มน้ำดอกเก๊กฮวยทานกันค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ ใส่ดอกเก๊กฮวยลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัดด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเลยจ้า น้ำตาลทรายก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ชอบหวานมากใส่มาก หวานน้อยใส่น้อยค่ะ อันนี้เราจะทานกับน้ำแข็ง เราก็จะใส่น้ำตาลทรายมากหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำดอกเก๊กฮวยของเรานะคะ อากาศร้อนๆบ่ายๆแบบนี้ค่ะ น้ำสีเหลืองทองน่าทานมากค่ะเพื่อนๆ อื้อหือ นี่ค่ะ น้ำดอกเก๊กฮวย น่าทานค่ะ มาค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ บ๊ายบายแบบนี้นะคะ ทานแล้วสดชื่น แล้วก็จะมีแรงลุยงานสวนกันต่อค่ะ ชื่นใจจริงๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปลุยงานสวนกันต่อเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดชมค่ะ